สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนทิพาสันติตรานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ล้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 โรงเรียนวัดไผ่ล้อมเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลสะพานไทย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 78 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนข้าราชการครู 6 คน อัตราจ้าง 4 คน พนักงานประจำ 1 คน โรงเรียนวัดไผ่ล้อม มีวิสัยทัศน์ มุ่งเน้นการเรียนรู้สู่สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่คุณธรรม
จากการวิเคราะห์ปัญหาทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษาที่ส่งผลต่อการจัดการศึกษา การบริหารจัดการโรงเรียน ปัญหาที่พบบ่อย เช่น การขาดแคลนทรัพยากรบุคคล งบประมาณสนับสนุน สภาพแวดล้อม และโครงสร้างที่ไม่เพียงพอต่อการเรียนรู้ จนทำให้โรงเรียนขาดโอกาสในการพัฒนาการจัดการศึกษา
ตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เรียนดีมีความสุข มุ่งสร้างการศึกษาเท่าเทียม ผ่านเครือข่ายการศึกษา พัฒนาคนไทยทุกคนในทุกช่วงวัย ให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ โดยใช้แนวทางจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โรงเรียนวัดไผ่ล้อมจึงได้พัฒนานวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการ วัดไผ่ล้อมโมเดล โดยมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และการมีส่วนร่วมของชุมชน หลักคิดการจัดการศึกษา โดยมีการจัดตั้งกลุ่มสถานศึกษาในพื้นที่ใกล้เคียง ในการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครู นักเรียน โดยโรงเรียนได้เข้าร่วมเป็นเครือข่ายของโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ อำเภอบางบาล จากการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชน วัด เทศบาล และหน่วยงานอื่น ๆ เข้ามาระดมงบประมาณและทรัพยากรอื่น ๆ รวมทั้งการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียน การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยใช้การเรียนการสอนแบบ Active Learning และเชื่อมโยงองค์ความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง นำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการจัดการเรียนการสอนตามแพลตฟอร์มออนไลน์ ใช้สื่อดิจิทัล เช่น Winner English Learn Anywhere จากบริษัทไบเออร์ดอร์ฟ และมีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จากการดำเนินงานตามนวัตกรรมจนทำให้โรงเรียนวัดไผ่ล้อมได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 4 ปีซ้อน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัล ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนดีมีคุณภาพ ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยเข้าสู่ปีที่ 3 รางวัลโรงเรียนคุณธรรม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้บริหาร ได้รับรางวัลคณะกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่นระดับชาติ รางวัลพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหาร ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครู Coding Achievement Award ครั้งที่ 2 ระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครูดี สกสค จากสำนักงานคณะกรรมการ สกสค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตพื้นที่ ผลงานนักเรียน จากการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต วิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ NT มีนักเรียนคะแนนเต็ม 100 คะแนน ด้านคณิตศาสตร์ จำนวน 3 คน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 จำนวน 5 รายการ
การนำนวัตกรรมวัดไผ่ล้อมโมเดล มาช่วยในการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็ก จะช่วยให้สถานศึกษามีการพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข
มือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา